สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นในส่วนของกิจกรรมรวม skin ปืนยอดฮิตนะผมพร้อมตะลุยหมด ทั่วไปนะครับผมไม่ใช่หมดเนาะหมดลดเหลือกล่องละ7เพชรนะครับผม3วันแรกเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนซองปืนอาซากาปืน MC นะครับปืน อะไรอีกเดี๋ยว UMP นะครับแล้วก็นี่เป็นปืนอะไรอันนี้คือปืนอะไรวะ จำไม่ได้อะเดี๋ยวลอง XM8 ใช่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันมารูปแบบไหนแล้วก็มันจะหมดสกิเพชรสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่ากล่องละ7เพชรโคตรถูกเลยนะครับผมทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะคลิปนี้พี่ขอสัก50ไลค์เหมือนเดิมนะครับผมพบกันแล้วไปดูกันเลยไป let's go ขอแนะนำเพจ Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire และมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมผ่าน UID หรือเติมผ่าน ID Password สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับ ต้องเพจ Cookie Land Shop โอเคผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมอยู่ในสวัสดีเกมเมอร์นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมกล่อง skin ปืน นะครับ skin ปืน เก่า ที่ยอดฮงยอดฮิตนะผมคือแบบพี่เก็บหมดทุกกิจกรรมเลยนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น skin กิจกรรมอะไรต่างๆนี่คือพี่เก็บหมดให้น้องๆดูกันเลยทีเดียวนะครับผม ฝากกดไลค์พี่ด้วยละกันนะครับอยู่ไหนวะ ภารกิจนะครับแล้วก็มันมีอยู่2กิจกรรมนี่อันนี้หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอันนี้นะผมวันลดวันแรกลด 50% เนาะดูนี่ก่อนอันนี้เป็นชุดอะไรเอ่ยเฮ้ยลายสกอตเซตด้วยแล้วก็อันนี้เป็นชุด จริงเนาะ นี่อันนี้เมื่อก่อนอ่ะมันดังอยู่แหละอันนี้คนนิยมอยู่เอ้ยลด2ชิ้นเองนี่หว่า หนึ่งคือมีแล้วนะครับ นี่นะผมกล่อง skin ปืน skin ปืน skin ปืนอันไหนที่เขานิยม นี่ magazine อันนี้สกา กุย่า สกา แม่นยำ2 damage 1ขอดูที่ skin พี่ยังไม่มี2 1 2 3 3 skin 4 skin โอเคได้อยู่ นั่นคือโทเค็นพวกนี้นะผมไม่สามารถแลกในส่วนของ skin ปืนแบบนี้ได้นะถาวรได้มันต้องสุ่มจนกว่าจะได้เนาะมันจะได้เอามาแลกในส่วนของ7วันนะครับ ก็คือเอา7วัน ไปแลกจะได้มามันจะเก็บ เป็นหลอดให้เราสะสมตืดเมื่อเต็มเราก็จะได้ skin ปืนฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูซอง magazine 1อัตราการยิง magazine อัตราการยิงเฮ้ย แม่นยำ2 damage 1ความ reload อัตราการยิง แม่นยำแล้วก็อันนี้ความ reload อัตราการยิง เจาะเกราะแม่นยำแล้วก็ ความ reload อัตราการยิงมันก็ไม่ได้ถือว่าแบบอะไรมากนะสำหรับ skin ปืนนะครับ มันก็แบบพื้นๆนะผมเป็น skin ปืน สำหรับแบบงบไม่ค่อยเยอะละมั้งใช่ปะไม่รู้อะเดี๋ยวนี้พี่จะมาสุ่มดูแล้วกันนะครับ สุ่มประมาณสัก งบ 1,000 ประมาณ800ประมาณนั้นละมั้งลองดู นี่นะครับผม72กล่อง404เพชรเนาะ ซื้อไปก่อน72กล่องเดี๋ยวเราไปเปิดกันในนี้นะครับ อยู่ใส่วะ นี่อื่นๆแล้วก็กล่องนะครับ12กล่องไปก่อนดิ โอเคได้ไหม22กล่องไอ้22โทเค็น ประมาณสัก30ไปเลย เฮ้ยมันจะได้โทเค็นหมดเลยเหรอวะ30เกินปุยมุย ไม่ใช่แล้ว มันจะเกินไปแล้ว72กล่องเลย72กล่อง โอเคตอนนี้คือ800น่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับ808เพชรนะครับตอนนี้คือ808เพชรแล้ว ได้มา100กว่าโทเค็นแล้วคุณดู เฮ้ย10กล่องดิ ได้10โทเค็นปะ เฮ้ย ได้ยังวะ ประเด็นคือมันต้องสุ่มให้ได้จนกว่าจะได้นะครับมันไม่มีสิทธิ์ได้ skin ปืนเลยนะครับ ดูดิมันไม่มีสิทธิ์คือกล่องอ่ะมันไม่สามารถนำโทเค็นอ่ะไปแลกได้เว้ย ทำเป็นเล่นไปแพงชิบหายเลยแพงอยู่เหมือนกันนะคุณดูนะ มันก็แพงอยู่นะ808เพชรอ่ะ นี่คือแบบซื้ออีก โอเค เท่าไหร่ละตอนเท่าไหร่แล้ววะ เมื่อกี้คือ808เพชรเนาะ808เพชรบวกอีก04 1,200แล้วคุณดูเท่ากับ skin ปืนอัพเวล1กระบอกและ skin ปืนอัพเวล 1,500 ดีกว่า ก็ประมาณนั้นแหละนะผมในงบ 1,500 ในงบหลักพันนี่คือมันแพงจัดเลยนะ เปิดทีเดียวเลยที่จะ50กล่องดิ มันแพงอยู่นะคุณดูนะทำเป็นเล่นไปอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเกินไปป้าพันกว่าเพชร เกินไปหรือเปล่าวัยรุ่น โทเค็นมี300กว่างั้นเอาเป็นว่าพี่จะแลกในส่วนของ อะไรM4 ไม่เอา M8 ไม่เอา M4 แล้วกันนะครับ อะไรวะมันจำกัดแค่หนึ่งเองเหรอ What นึกว่าแบบมันสามารถซื้อได้เยอะกว่านั้น หรือว่าซื้อเยอะกว่านั้น แม็กนี่แม็กได้แค่2เวอร์แล้วคือเอาไปทำอะไรวะโทเค็นที่เหลือ อุตส่าห์สุ่มมาตั้ง300พันกว่าโทเค็นอย่าไปหาสุ่มนะครับถ้าน้องๆแบบ ต้องการจะสุ่มจริงอ่ะแนะนำอย่าสุ่มเลยครับมันไม่คุ้มจัดเลยกิจกรรมนี้นะครับ skin มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ทำไมมันแพงจัดเลยวะ แล้วแต่น้องๆแล้วกันนะผมพี่มาสุ่มให้ตอนแรกพี่นึกว่าแบบมันสามารถแลกได้เยอะกว่านี้ดูดิโทเค็นเหลือ200กว่า skin ปืนก็ไม่ได้ในงบพันกว่าแพงอยู่นะ skin มันก็ไม่ได้ อลังขนาดนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับแพงจัดเลยกิจกรรมวันนี้
Time to slice and dice.